ครับเมื่อวานก็มีการประชุมคณะกรรมการ Cyber Security นะครับ แล้วก็มีได้รับทราบรายงานที่สำคัญคือว่า ได้มีการโจมตีเว็บไซต์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่า 500 เคสนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ของ หรือระบบคอมพิวเตอร์ของการศึกษา คือโรงเรียนต่างๆนะ กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็หน่วยงานราชการอื่นก็จะโดนกันเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นการโดนแฮ็กเว็บไซต์นะครับ โดยคนร้ายเนี่ยก็จะแฮ็กเว็บไซต์เข้ามาเพื่อจะ เชื่อมเข้าไปในการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับ เพราะว่าอยากจะให้คนเข้ามาในเว็บของราชการแล้วก็จะได้เห็นโฆษณาการพนันแล้วก็เข้าไปเล่นพนันนะครับ ซึ่งอันนี้พบเยอะมากนะครับกว่า 30 ล้าน URL แล้วก็ ทางสกมชหรือทาง Cyber Security เนี่ยก็ได้มีมาตรการทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ ได้ประสานกับหน่วยงานทั้งหมดแล้วนะครับให้ไปแก้ปัญหาครับเรื่องจะทำให้สำเร็จได้ภายในเร็วนี้ แต่ก็ยังโชคดีครับที่ยังไม่มีรายงานความเสียหายจากการถูกโจมตีที่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราเสียหายอย่างรุนแรงนี่ไม่มีนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนก็คือ ตอนนี้จะมีเว็บไซต์ ที่จะปล่อยมาแวร์นะครับ ปล่อย ระบบต่างๆ เพื่อจะเข้าไปโจมตีมือถือของพี่น้องประชาชนนะเพื่อเป้าหมายจะดูดข้อมูลแล้วก็ดูดเงินนะเพื่อเอามาโอนเงินทำประชาชนเกิดความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งอันนี้ ทาง หน่วยงานของเราก็ได้เข้าไปติดตามนะครับ พยายามปิดเว็บไซต์โดยตลอดนะครับ เมื่อเราตรวจพบว่ามีการ ทำเว็บไซต์ปลอมเพื่อปล่อยมาแวร์เนี่ยเราก็จะปิดเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ take down เพื่อไม่ให้ไปสร้างความเสียหายให้กับประชาชน แล้วก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดต่อไปครับ